Hallo allemaal, vandaag leer ik jullie de eerste ontmoeting หรือว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำประโยคที่แบบในกรณีที่เราเจอเดทเราครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดไง เดี๋ยวซาร่าจะมี 6 ประโยคมาแนะนำไปฟังกันเลยค่ะ 1 Hoe heet jij? Hoe heet jij? แปลว่า คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร แน่นอนเราจะต้องรู้จักชื่อเขาก่อนถูกไหมคะ 2 Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? คุณมาจากไหน คุณอยู่ที่ไหน คุณมาจากไหนนะคะ 3 Hoe oud ben je? Hoe oud ben je? คุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุเท่าไหร่คะ 4 Wat doe je voor werk? Wat doe je voor werk? แปลว่า คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ 5 Wat zijn je hobby's? Wat zijn je hobby's? แปลว่า คุณมีงานอดิเรกไหม หรือว่าเวลาว่างคุณชอบทำอะไรนะคะ En de laatste 6 Leuk om je te ontmoeten. Leuk om je te ontmoeten แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ 6 ประโยคนะคะ เอาไว้ถามเวลาที่เราเจอเดทครั้งแรกหรือว่าเจอผู้ครั้งแรก ก็สามารถเอาประโยคนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เราก็อยากจะให้โพสต์ทุกๆวันก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ Tot de volgende keer.